สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรากแก้วแห่งปัญญารายการที่ส่งเสริมและเพิ่มพูนสาระความรู้นำเสนอผลงานวิจัยที่น่าสนใจนะครับ ผ่านมันสมองและความสามารถของนักวิจัยไทยที่ได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ และค้นหาคำตอบในเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนออีกเช่นเคยครับ รายการรากแก้วแห่งปัญญาจะนำเสนอสาระความรู้สู่คุณผู้ชมด้วยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หรือสกว.และศูนย์พันธุวิศวกรรม และเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือ Biotech ครับ คุณผู้ชมครับสินค้าสัตว์น้ำและประมงนั้นถือว่าเป็นสินค้าทางการเกษตรอย่างหนึ่งนะครับที่ประเทศไทยของเราส่งออกเป็นอันดับต้นๆในตลาดโลกและนำรายได้เข้าประเทศปีละหลายล้านบาท ซึ่งสินค้าสัตว์น้ำและประมงของไทยที่ส่งออกมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ทั้งในรูปของสินค้าสด การแช่แข็ง การแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างตามลักษณะของการรู้จักใช้ประโยชน์จากสัตว์น้ำตามภูมิปัญญาคนไทย บวกกับเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ที่จะช่วยให้สินค้าสามารถเก็บไว้ได้นานโดยคงคุณค่าแก่ผู้บริโภค แต่เส้นทางการค้าโลกในวันนี้นะครับเริ่มที่จะมีการแข่งขันรุนแรงมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเพื่อจะให้สินค้าของไทยยังสามารถครองอันดับหนึ่งอยู่ในตลาดต่อไปได้ จึงมีความจำเป็นครับที่จะต้องพัฒนาทั้งคุณภาพและมาตรฐานของสินค้ารวมทั้งความปลอดภัยของผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณจุฬารัตน์เสรีเชษฐพงศ์ครับ
เรือประมงจำลองขนาดจิ๋วลำนี้ สะท้อนภาพวิถีชีวิตของชาวประมงที่ผูกพันกับสังคมไทยมาหลายชั่วอายุคน อีกทั้งยังสะท้อนภาพก้าวแรกของการส่งออกสินค้าประมงของไทย เมื่อครั้งสมัยสงครามโลกครั้งที่สองจนกระทั่งถึงวันนี้เป็นเวลาหลายสิบปี ที่ผลิตภัณฑ์ประมงของไทยได้ก้าวขึ้นสู่ระดับแนวหน้า รวมทั้งได้ครองอันดับ1 ใน 5ของประเทศผู้ส่งออกสินค้าประมงในตลาดโลกด้วย ในแต่ละปีประเทศไทยจับสัตว์น้ำได้ ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มรวมทั้งจากการเพาะเลี้ยง โดยรวมแล้วประมาณ 3,000 ล้านตัน ให้กับตลาดส่งออกต่างประเทศประมาณ 1 ล้านกว่าตัน และให้กับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งการบรรจุกระป๋อง แช่แข็งและการแปรรูป คิดเป็นมูลค่าโดยรวมแล้วหลายพันล้านบาท ส่วนที่เหลือจากการคัดสรรแล้ว ก็จะนำมาใช้บริโภคภายในประเทศ
นวัตกรรม และถ้าสมมติเราพูดในเรื่องของอาหารแล้วเนี่ยก็คือการทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์มากขึ้น ทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้น หรือไม่ก็คือไอ้สิ่งซึ่งทำอยู่แล้วในปัจจุบันเนี่ย ที่เคยทิ้งหรือกลายเป็นของเสียไปก็เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้น นั่นคือเรื่องของนวัตกรรม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดไอ้ความหลากหลาย หรือเกิดชนิดใหม่ๆ เพิ่มมูลค่าก็คือใช้วัตถุดิบตัวเดิมเดียวกัน ก็คือแปลว่าทำให้ได้ผลิตภัณฑ์มากชนิดขึ้นจากวัตถุเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาวัตถุดิบล้นตลาดอะไรเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของการล้นตลาดได้ เพราะได้ผลิตภัณฑ์ที่แปลกๆมากขึ้น
น้ำปลาเป็นอุตสาหกรรมสัตว์น้ำอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการแปรรูปด้วยการหมักปลากระตักที่ติดมากับอวนลากซึ่งไม่เป็นที่ต้องการของชาวประมงและมักขายปลาใหญ่ด้วยราคาดีกว่า ดังนั้นหากนำปลากระตักมาหมักกับเกลือนานสักระยะหนึ่งโดยทั่วไปประมาณ1 ปีครึ่งขึ้นไป ก็จะทำให้ได้น้ำปลาที่ดีมีกลิ่นหอมเป็นเครื่องปรุงรสให้กับอาหารไทย
ในแถบยุโรปนะฮะเขาจะควบคุมพวก ค่าฮิสตามีนแล้วก็ค่า3สาร NCPD นะฮะ ของเราก็ ควบคุมให้เขาว่าห้ามเกินที่เขากำหนดมาโดยการของเรามีห้องแลบวิเคราะห์ทุกขั้นตอนอยู่แล้วฮะ เราควบคุมตั้งแต่วัตถุดิบเข้ามาเลยนะฮะการรับวัตถุดิบเช่นปลาสดของเราต้องใช้ปลานะฮะ ก็มีการควบคุมตรวจรับตรวจเช็คนะฮะให้มีคุณภาพ เพื่อเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพออกมา พอได้ แล้วเราก็มีการเอาวัตถุดิบนั้นไปหมักดองนะฮะพอหมักดองเสร็จแล้วก็จะได้น้ำปลาออกมาตัวน้ำปลาตัวนี้ก็จะมีการเก็บตัวอย่างให้ห้องแลบวิเคราะห์ ว่ามีค่าต่างๆเท่าไหร่ฮะ แล้วก็จะมีการมาปรุงรส ก็จะมีการเก็บตัวอย่างเหมือนกันปรุงรสเสร็จก็ให้ห้องแลบวิจัย แล้วก็มีการบรรจุลงขวด แล้วก็เป็น finish product คือ product ขั้นสุดท้ายแล้วก็จะมีการเก็บ ส่งให้ห้องแลบวิเคราะห์อีกเหมือนกันทุกขั้นตอนครับ
สารฮิสตามีนเป็นสารที่มีอยู่ในปลาทะเลเกือบทุกชนิดซึ่งทำให้เกิดอาการแพ้กับผู้บริโภคได้ และในน้ำปลาก็เป็นหนึ่งในอาหารทะเลแปรรูปที่มีสารฮิสตามีนตัวนี้เช่นกัน ดังนั้นต่างประเทศจึงมีข้อกำหนดเพื่อกีดกันสินค้าชนิดนี้หากตรวจพบสารฮิสตามีนเกินมาตรฐานที่กำหนดไว้คือห้ามเกิน 500 ppm เพื่อป้องกันไม่ให้คนในประเทศเสี่ยงต่อการแพ้สารตัวนี้
สิ่งที่เรามีอยู่ตรงนี้เรามีท่าเทียบเรือประมงเรามีสหกรณ์เรามีกลุ่มอยู่เพราะนั้นเนี่ยเราน่าจะเอาเป็นสินค้าของเราสินค้าประมงที่ก็บอกว่าทำยังไงถึงจะหาทางที่จะ ย่นระยะเวลาเพื่อจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้ได้ ตรงนี้เราก็คิดจะแปรรูปอาหารทะเลด้วยการที่เราเริ่มจุดเริ่มต้นที่ตรงที่เราทำปลาหมึกแปรรูป แล้วต่อมาก็พัฒนามาสู่การทำปลาหยอง แล้วก็อีกหลายหลายผลิตภัณฑ์นะซึ่งตรงนี้เนี่ยเกิดจากภูมิปัญญาแล้วก็ ภูมิปัญญาดั้งเดิม แล้วก็การคิดค้นขึ้นมาใหม่ของพวกเราเพราะว่าเราเป็นหมู่บ้านชาวประมง เราก็เลยใช้ ในแนวคิดที่ว่า เราจะใช้วัตถุดิบในชุมชนเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนเรา
ปลายี่สนเป็นปลาที่คล้ายปลากระเบน มีเอกลักษณ์ที่สำคัญ คือลักษณะของกระดูกปลาจะเป็นซี่เล็กๆ ซึ่งทำให้เนื้อปลาเป็นเส้น เหมาะที่จะทำเป็นปลาหยอง สร้างรายได้เพิ่มขึ้น เมื่อเปรียบเทียบจากการขายปลายี่สนสดกิโลกรัมละ10 กว่าบาท และเมื่อกลายเป็นปลาหยองแล้ว ก็จะเพิ่มมูลค่าสูงขึ้นถึงกิโลกรัมละ300 บาทด้วยกัน นอกจากนี้ยังเป็นที่สนใจของพ่อค้าคนกลาง ที่จะมุ่งนำส่งออก โดยเริ่มต้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นจุดขายจุดแรก และคาดว่าปลาหยองน่าจะเป็นที่นิยมของคนทั่วโลกได้ เนื่องจากปลาหยองเป็นอาหารที่มีรสชาติและโปรตีนจากเนื้อปลาสูง เหมาะกับผู้บริโภคทุกสัญชาติ
แนวทางการพัฒนาคุณภาพสัตว์น้ำนะครับย่อมมีความสำคัญต่อการที่จะก้าวขึ้นไปสู่ความเป็นหนึ่งในตลาดโลก ซึ่งไม่เพียงแต่การพัฒนาคุณภาพของอุตสาหกรรมสัตว์น้ำเท่านั้นนะครับแต่ยังมีแนวโน้มที่จะไปสู่การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานของสินค้าพื้นบ้าน ซึ่งวันนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่เวทีการค้าโลกเช่นกัน เราจะติดตามคุณจุฬารัตน์เสรีเชษฐพงศ์ไปดูงานเหล่านี้กันครับ
งานวิจัยนะคะที่เราได้ทำงานวิจัยเนี่ย เป็นงานซึ่งจะช่วยในเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหาร เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าและมีผลิตภัณฑ์หลากหลาย สามารถที่จะ ส่งออกไปต่างประเทศ แล้วก็เพิ่มรายได้ให้เข้าประเทศให้มากยิ่งขึ้นนะคะการช่วยเศรษฐกิจของประเทศ ให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
โดยธรรมชาติก้างปลาเป็นแหล่งแคลเซียมที่ดี แต่การบริโภคปลาของคนส่วนใหญ่ มักจะบริโภคแต่เนื้อเพียงอย่างเดียว เพื่อเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายเท่านั้น จึงเหลือส่วนก้างปลาและถูกนำไปทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ ด้วยเหตุนี้ ทีมวิจัยจากสถาบันวิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์น้ำของกรมประมงนำโดยคุณเริงฤดี พฤทธิอานันท์ที่มองเห็นก้างปลาที่ถูกทิ้ง สามารถผลิตเป็นปลาผงแคลเซียมสูงได้ด้วยเครื่องโพรเรนส์ จากการทดลองได้พบว่าปลาผงที่ได้นั้นมีแคลเซียมสูง และสามารถนำมาทดแทน หรือเป็นแหล่งแคลเซียมให้กับคนไทยได้เป็นอย่างดี
ตัวปลาผงเนี่ยเป็นสิ่งที่มี texture เป็นผงแล้วก็สามารถแทรกเข้าไปในอาหารได้หลายชนิดมากนะคะอย่างกว้างขวางทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น ใช้ในอาหารประจำวัน ประเภทต่างๆ หรือว่า จะใช้ในอุตสาหกรรมก็ใช้ได้อย่างกว้างขวางนะคะทั้ง อุตสาหกรรมแบบพื้นบ้าน พวกทองม้วน พวก ดอกจอก พวก ทองพับ คลองแคลงพวกนี้นะคะได้หลายประเภทมาก พวก ทอดกรอบทอดพองทั้งหลาย รวมทั้งข้าวเกรียบด้วยนะคะข้าวเกรียบปลาก็สามารถใช้ได้นะคะ แม้แต่ในการผลิตขนาดอุตสาหกรรมที่มีการผลิตจำนวนมากๆ แล้วก็มีการกระจาย ไป เลี้ยงคนทั้งประเทศ อย่างพวกอาหารขบเคี้ยวประเภทอบพองหรือทอดพองทั้งหลายที่เราเห็นกันอยู่เกลอเนี่ย เราก็สามารถใส่ปลาผงตัวนี้เข้าไปได้เพื่อเพิ่ม เพื่อจุดมุ่งหมายในการเพิ่มแคลเซียม แล้วก็บางครั้งก็เพิ่มการทรงตัวของอาหาร ให้ดูดีแล้วก็อยู่ได้ทนด้วยเนี่ยนะคะ ได้ตั้งแต่ 1% จนถึง 15% ขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารชนิดนั้นๆนะคะ
ดังนั้นหากส่งเสริมการผลิตให้เต็มจำนวนวัตถุดิบที่มีอยู่นั้น จะพบว่าแหล่งวัตถุดิบทั้งหมดจะสามารถนำมาผลิตเป็นปลาผงแคลเซียมสูงได้มากถึง 12,500 ตัน มีมูลค่าประมาณ 1,000 ล้านบาท ซึ่งจะช่วยเพิ่มแคลเซียมให้กับคนไทย 60 ล้านคนทั้งประเทศอย่างเพียงพอ โดยแต่ละคนจะได้รับแคลเซียมถึง 100 มิลลิกรัมต่อคนต่อวัน นับว่าปลาผงแคลเซียมสูงนี้ หากมีกำลังการผลิตที่เพียงพอน่าจะช่วยลดอัตราการนำเข้านมวัวจากต่างประเทศลงได้ เนื่องจากการผลิตปลาผงแคลเซียมสูงนั้นมีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำกว่า โดยปกติทั่วไปร่างกายของคนเราต้องการแคลเซียมในปริมาณวันละ 880 มิลลิกรัม หากนำมาเป็นส่วนหนึ่งในการประกอบอาหาร เช่นขนมขบเคี้ยว จะได้ปริมาณแคลเซียมต่อซองมากถึง 440 มิลลิกรัม ทำให้เด็กสามารถได้รับแคลเซียมในปริมาณที่เพียงพอโดยไม่จำเป็นต้องดื่มนมหรือบริโภคอาหารเสริมใดๆ
หัวกุ้งจะมีปริมาณสูงถ้าเราคำนวณจากโรงงานแต่ละโรงที่ผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอาจจะมีเศษเหลือของกุ้งประมาณ 700-800 ตันต่อวัน ซึ่งนับว่าเป็นปริมาณสูงมากนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะ เอาไปขาย ทำเป็นอาหารสัตว์ หรือว่าเอาไปทำแห้งเพื่อทำอาหารขบเคี้ยวบางชนิด อย่างเช่น พวกข้าวเกรียบกุ้งนะคะ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่เราคิดว่าเราน่าจะเอาเปลือกกุ้งพวกนี้มาใช้ประโยชน์ก็เพราะว่าในขณะนี้ที่ขายไปก็ในราคาต่ำอย่างเช่น 2 หรือ 3.50 บาทต่อกิโลนะคะ แล้วก็มีการใช้สารเคมี ในบางครั้ง ในการสกัดสารบางอย่างจากเปลือกกุ้ง ซึ่งจะทำให้โปรตีนของหัวกุ้งเนี่ยถูกทำลายไป
การสกัดโปรตีนจากหัวกุ้งเพื่อเสริมคุณค่าทางอาหารนั้น เป็นงานวิจัยที่ทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรมประมงที่มองว่าหัวกุ้งที่ทิ้งนั้นยังคงมีโปรตีนที่เราสามารถสกัดได้ โดยอาศัยแบคทีเรียแลคติก ชนิดแลคโตแบซิลัสแพลนทารัมซึ่งปลอดภัยต่อผู้บริโภค มาสกัดโปรตีนออกจากหัวกุ้ง ซึ่งโปรตีนที่ได้มีด้วยกัน2ลักษณะ คือโปรตีนชนิดผงและโปรตีนชนิดเข้มข้น ซึ่งโปรตีนเหล่านี้สามารถนำมาเพิ่มคุณค่าทางอาหารได้ ด้วยการนำไปเป็นส่วนประกอบของอาหารหรือขนม เช่นแต่งรสข้าวเกรียบ น้ำพริก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือขนมขบเคี้ยวต่างๆ
ทุกโรงงานค่อนข้างจะให้มีความสนใจถ้าเราได้สัมผัสกับเขานะที่จากการที่ผมได้ไปสัมผัสกับผู้ประกอบการหลายๆที่นะเป็นเขาก็จะได้แก้ปัญหาหนึ่งอย่างน้อยก็หนึ่งของเสีย ที่เขาต้องเสียค่าบำบัดของเสียสองในกรณีว่าของเสียของเหลือทิ้งจากโรงงานอุตสาหกรรม กุ้งเนี่ยนะ ถ้าเขาเกิดขายได้สมมติว่าขายได้ในกิโลละ 2-3 บาท แต่ว่าถ้าเขาเพิ่มมูลค่าเป็น10เป็น100 บาท ผมคิดว่าที่ไหนเขาก็คงยินยอมยินดีที่จะ ก่อให้เกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่องเกิดขึ้นมาจากของเสียที่เขา จำหน่ายนะครับ
ภายหลังจากการแยกโปรตีนออกจากหัวกุ้งแล้ว จะเหลือส่วนเปลือกที่สามารถนำมาสกัดสารไคตินไคโตซานได้ ซึ่งสารทั้งสองชนิดนี้มีประโยชน์อย่างมหาศาล โดยมีคุณสมบัติโดดเด่นในการดูดซับตะกอนและย่อยสลายตัวเองได้ในธรรมชาติ จึงมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้ทั้งมนุษย์และสัตว์ นักวิจัยไทยมองว่าสารไคตินไคโตซานนี้สามารถนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ และสร้างอุตสาหกรรมได้ในอนาคตได้ เช่นเดียวกับโปรตีนหัวกุ้งเช่นการนำสารนี้ไปทำเป็นปุ๋ยชีวภาพ กระตุ้นการเจริญเติบโตให้กับพืช ด้านอาหาร โดยการนำไปเคลือบผักผลไม้ให้คงรูปเดิมไว้ เพราะสารนี้จะช่วยต่อต้านเชื้อจุลินทรีย์และเชื้อราที่จะมาทำลายอาหาร สารไคตินไคโตซาน นอกจากจะมีบทบาทสำคัญด้านการแพทย์ของการลดน้ำหนักแล้ว สารนี้ยังสามารถนำมาใช้เป็นผิวหนังเทียมได้เป็นอย่างดี ส่วนด้านอุตสาหกรรมกระดาษ ก็ยังใช้สารนี้เพื่อเพิ่มคุณภาพของเยื่อกระดาษให้มีความแข็งแรงได้ดีอีกด้วย
ประเทศเราเนี่ยนะคะเป็นผู้ผลิตด้าน การเกษตรเนี่ยมากมายนะคะโดยเฉพาะสัตว์น้ำใช่ไหมคะก็มีของเหลือทิ้งเยอะแยะตัวอย่างเช่นเปลือกกุ้งเราส่งกุ้งออกเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะแล้วก็พวกแกนปลาหมึกนะคะพวกเปลือกปูเนี่ยนะคะเราทิ้งทั้งนั้น เราไม่ทราบหรือเราไม่สนใจว่าในสิ่งเหล่านี้ที่เราทิ้งไปเนี่ยมันมีผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่ามากมายที่สามารถจะพัฒนาโดยอาศัยวิทยาศาสตร์พื้นฐานเนี่ยนะคะก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มได้มหาศาล
ด้วยแนวคิดของนักวิจัยไทยนะครับที่พยายามจะใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนไทยมาผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาสินค้าสัตว์น้ำของไทยให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น เช่นการพัฒนาสินค้าจากเศษเหลือในโรงงานอุตสาหกรรม มาสร้างเป็นสินค้าใหม่จนเป็นที่ยอมรับในตลาดต่างประเทศ และอีกหลายผลงานวิจัยนะครับที่นักวิจัยไทยได้พยายามช่วยกันที่จะให้ไทยยังคงครองความเป็นอันดับหนึ่งในการส่งออกสินค้าประเภทสัตว์น้ำอย่างยั่งยืนครับ
ปัจจุบันประเทศไทยมีโรงงานผลิตซูริมิประมาณ 15 โรง ซึ่งส่วนใหญ่เน้นผลิตเพื่อการส่งออก จึงทำให้เกิดการขาดแคลนวัตถุดิบในการผลิตซูริมิให้ได้คุณภาพดี ซึ่งต้องมีสีขาวและมีคุณสมบัติในการเกิดเจลได้ดี ด้วยเหตุนี้นักวิจัยไทยจึงทดลองใช้ปลาปากคมมาผลิตซูริมิเพื่อทดแทนวัตถุดิบที่กำลังขาดแคลน ซึ่งหากไม่รีบแก้ไขก็จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมซูริมิของไทยในอนาคต
เริ่มแรกเลยที่เราคิดทำงานอันนี้นะคะ เราคิดว่าเราจะ แค่ใน ประเทศไทยก่อน คือหมายความตามเมืองใหญ่ๆ โดยเฉพาะกรุงเทพซึ่งคนเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำอาหารเองใช่ไหมคะ ต้องใช้แบบอาหารที่ซื้อแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็น แล้วก็เอามาอุ่นด้วยไมโครเวฟ ทาน คือเรามุ่งอย่างนั้นก่อน แต่คิดว่าสมมุติถ้าจะทำส่งออกนะคะ ก็ทำได้ เพราะว่าที่จากงานทดลองที่ทำเนี่ยคือมันสามารถเก็บ ที่อุณหภูมิแช่แข็งได้ตลอด 6 เดือนที่เราทำนี่โดยไม่คุณภาพไม่เปลี่ยนแปลง
งานวิจัยชิ้นนี้นอกจากจะพัฒนาคุณภาพของซูริมิให้มีคุณภาพดีขึ้น ตรงความต้องการของตลาดได้แล้ว ซูริมิก็ยังได้พัฒนาตัวเองให้เป็นเส้นบะหมี่ที่มีคุณค่าทางสารอาหาร ซึ่งจากเดิมที่เส้นบะหมี่มีคุณค่าทางโภชนาการด้านคาร์โบไฮเดรตมาก แต่โปรตีนค่อนข้างต่ำ กลับกลายเป็นเส้นบะหมี่ที่อุดมไปด้วยโปรตีน เนื่องจากทำมาจากเนื้อปลา อีกทั้งยังมีไขมันต่ำอีกด้วย ขณะเดียวกัน เส้นบะหมี่ยังได้พัฒนาให้มีความหลากหลายรูปแบบ ที่พร้อมบริโภคในบรรจุภัณฑ์ที่สามารถเก็บรักษาได้ที่อุณหภูมิต่ำ ซึ่งบรรจุภัณฑ์เหล่านี้สะดวกต่อผู้บริโภคที่จะนำมาอุ่นและรับประทานได้ในบรรจุภัณฑ์นั้นได้อย่างทันที นับว่าการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์เหล่านี้ สามารถนำไปเป็นต้นแบบสำหรับการผลิตเพื่อจำหน่ายในต่างประเทศได้ในอนาคต และเป็นผลจากการใช้ประโยชน์ของซูริมิที่มีคุณภาพต่ำ และเพิ่มมูลค่าเชิงพาณิชย์ได้ไปพร้อมๆกัน ในปัจจุบันนี้ตลาดส่งออกอาหารทะเลไปยังต่างประเทศมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ในปี 2543 ได้พบว่าญี่ปุ่นสนใจสั่งซื้อสินค้าปลาบดหรือปลาเส้นซูริมิจากประเทศไทย เพื่อนำไปใช้แปรรูปในโรงงานอาหารในต่างประเทศ แม้ว่าซูริมิจะเป็นกลุ่มสินค้าเล็กๆ แต่ก็มีอัตราการขยายตัวอย่างรวดเร็ว และมีอนาคตที่สดใสอย่างแน่นอน นอกจากจะมีคำสั่งซื้อที่เพิ่มมากขึ้นแล้ว ยังคาดหวังว่าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางการผลิตซูริมิให้กับประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย แต่ปัญหาของซูริมิที่เริ่มปรากฏขึ้นมาอาจดูเหมือนไม่ชัดเจนในขณะนี้ แต่ก็อาจส่งผลระยะยาวได้ หากไม่ได้รับการช่วยเหลือ เนื่องจากปลาที่ใช้เป็นวัตถุดิบเริ่มหมดไปจากน่านน้ำไทย ในขณะที่ความต้องการของตลาดเพิ่มขึ้น และย่อมส่งผลกระทบต่อวัตถุดิบที่มีอยู่ในประเทศอย่างแน่นอน
ในปัจจุบันก็ขาดแคลนอยู่แล้วนะฮะโรงงานอุตสาหกรรมของเราเนี่ยรองรับ กำลังจะหาแหล่งวัตถุดิบอยู่นะฮะ ยังสังเกตเห็นว่าขณะนี้ห้องเย็นของเราเนี่ย ในประเทศเนี่ยเรามีห้องเย็นที่ทันสมัยมากนะบางแห่งสามารถเก็บได้ถึง 3,000 4,000 ตันนะฮะและเก็บได้จริงๆแค่1,000 กว่าตันเพราะไม่มีวัตถุดิบจะเก็บนะฮะฉะนั้นคำว่าวัตถุดิบขาดแคลนแน่นะเราก็ต้องหาแหล่งนะแหล่งที่จะไปหาวัตถุดิบมานะครับโดยเฉพาะยิ่งการทำประมงเนี่ยเราก็ต้องหาแหล่งพื้นที่ทำประมงกับเพื่อนบ้าน นะฮะหรือว่าประมงนอกน่านน้ำ นะครับแล้วก็ประมงในทะเลลึกนะซึ่งเราเตรียมการจะทำอยู่นะครับ
หรืออีกแนวทางหนึ่งนั่นคือการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำให้มีการขยายกว้างมากขึ้น แต่ปัญหาของการเพาะเลี้ยงที่พบอยู่ในขณะนี้ คือเรื่องการปนเปื้อนพวกเชื้อแบคทีเรียและจุลินทรีย์ต่างๆ ที่เป็นผลต่อผู้บริโภค ยกตัวอย่างเช่นการเพาะเลี้ยงหอย ซึ่งมักพบเชื้ออหิวาตกโรคที่เกิดจากความไม่สะอาดของน้ำในบ่อเลี้ยง หากเกษตรกรยังหาแนวทางแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้ อนาคตของหอยซึ่งเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกสำคัญของไทย อาจมีผลกระทบเกิดขึ้น ดังนั้นจึงมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่คุณนิรชาวงศ์จินดาแห่งสถาบันวิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์น้ำกรมประมงได้พัฒนาและดัดแปลงเครื่องทำความสะอาดหอยสองฝาที่มีชีวิต ซึ่งมีต้นแบบจากต่างประเทศ มาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับอุตสาหกรรมในประเทศไทย โดยทำเป็นโมเดลขนาดเล็ก เหมาะสำหรับธุรกิจค้าปลีกที่สามารถนำไปใช้กับหอยสองฝา เช่นหอยแครงและหอยนางรม
ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีการใช้ลักษณะเป็นสเกลใหญ่ๆเนี่ยมากนะเมืองไทยตอนนี้ก็มีบริษัทเอกชนนะพยายามที่จะเราก็ให้คำแนะนำเขาในรูปของในขณะ ขยาย ขนาดสเกลขึ้นนะให้เป็นเชิงอุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์ขึ้น นะคืออันนี้ที่ลักษณะนี้คือจะเป็นต้นแบบคือว่าเป็นโมเดลว่าลักษณะเป็นแบบนี้แต่เวลาในกรณีที่ไปทำเชิงพาณิชย์เนี่ยลักษณะแพนก็ต้องเป็นลักษณะหนึ่งซึ่งก็ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเมืองไทยมีลักษณะโรงงานประเภทนี้เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมในแง่ของการส่งออกที่มีปัญหาโดยเฉพาะทั้งพวกโรคท้องร่วงท้องเสียต่างๆก็เป็นการทำให้เกิดต่างประเทศเนี่ยมีความเชื่อมั่นในสินค้าของประเทศไทยอันนี้ก็ถ้าทำต่อไปในเชิงพาณิชย์ได้นะก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยอย่างมาก
ด้วยระบบการทำความสะอาดนี้จะใช้แสง UV เป็นตัวช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียให้ตายไป และสามารถนำน้ำที่ใช้แล้วนั้นไปใช้ได้กับหอยกลุ่มอื่นๆต่อไป ซึ่งเทคโนโลยีนี้สามารถขยายผลไปสู่ภาคอุตสาหกรรมขนาดเล็ก อย่างร้านอาหารทะเลได้
และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาสาระที่น่าสนใจจากรายการรากแก้วแห่งปัญญานะครับ รายการที่ส่งเสริมและเพิ่มพูนสาระความรู้ การศึกษาต่างๆ และการค้นคว้าของนักวิจัยไทย ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจข้อมูลติดต่อได้ครับที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หมายเลขโทรศัพท์ 6425169 หรือที่ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หมายเลขโทรศัพท์ 6425322 ถึง 31 หรือที่ตู้ปน2ปนจลาดพร้าวกรุงเทพ 10310 นะครับ รวมทั้งการส่งความคิดเห็นหรือผลงานวิจัยที่น่าสนใจของท่านมาได้ตามที่อยู่นี้เช่นกันครับ และพบกับรากแก้วแห่งปัญญาได้ใหม่ครับศุกร์หน้า 19 น.ถึง 19 น. 30 น.สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ